เผยสูตรยารักษากาฬโรคผสม อาเจียนของคางคก ในบันทึกของเซอร์ไอแซคนิวตัน ภาพ ภาพเขียนสีไอแซคนิวตัน โดยก็อตตฟรีดเนลเลอร์ไรราวคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง เซอร์ไอแซคนิวตัน เซอร์ไอแซคนิวตัน นักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงถูกมองว่าเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อความก้าวหน้าในวงการวิทยาศาสตร์อย่างมาก ไม่ว่าจะด้านฟิสิกส์แคลคูลัส หรือทัศนศาสตร์ไม่เพียงเท่านั้นในบันทึกข้อเสนอของเขายังปรากฏข้อมูลเชิงการแพทย์เกี่ยวกับแนวคิดการรักษาผู้ป่วยกาฬโรค โดยยาสูตรพิเศษซึ่งมีส่วนประกอบของคางคก และอาเจียนของคางคก รายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศระบุว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องสูตรนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่นิวตันยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยทรินิตี้ คอลเลจแห่งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์โดยในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก สถานศึกษาแห่งนี้ต้องหยุดการเรียนการสอนลงเนื่องจากการแพร่ระบาดของกาฬโรคในอังกฤษณขณะนั้นมีรายงานว่าปีดังกล่าวกาฬโรคได้ฆ่าชีวิตผู้คนในกรุงลอนดอนไปกว่า หนึ่งแสน คน ในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด สถานศึกษาของเขากลับมาเปิดอีกครั้ง และเป็นช่วงนี้เองที่คาดว่านิวตันได้เขียนบันทึกดังกล่าวขึ้นมา เมื่อเวลาล่วงเลยมาหลายศตวรรษจนถึงปีคศ สองพันยี่สิบ บริษัทโบนแฮมบริษัทผู้จัดประมูลเอกสารบันทึกดังกล่าวข้างต้น ได้เผยแพร่ข้อมูลโดยอธิบายว่าขณะที่นิวตันกำลังศึกษางานของยานแบปทิสต์แวนเฮลมงนักเคมีและนายแพทย์ชาวเบลเยียมชื่อดังแห่งคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด นิวตันมุ่งความสนใจไปที่หนังสือของแวนเฮลมงที่เกี่ยวกับโรคระบาดและการรักษาผู้ป่วย จากนั้นเขาจึงจดบันทึกการวิเคราะห์และแนวคิดของเขาเอาไว้ด้วยลายมือ แต่มันไม่เคยถูกเผยแพร่เลยจนกระทั่งเกิดการประมูลเมื่อปีคศ สองพันยี่สิบ สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานโดยอ้างอิงคำให้สัมภาษณ์ของ ดาเรน ซัตเทอร์ไรแลนด์ ดาเรน ซูเทอร์แลนด์ ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสจากโบนแฮมที่มองว่ามีบางอย่างจุดประกายความสนใจให้เขาในช่วงเวลานั้น หรืออาจจะเป็นสติปัญญาของเขาเองก็ได้ เพราะแม้ว่ายารักษาโรคจะไม่เคยเป็นที่สนใจของเขามาก่อน แต่จากความคิดเห็นของดาเรนมองว่าเซอร์ไอแซคนิวตันมีความสนใจส่วนตัวในเรื่องนี้โดยเฉพาะในช่วงนั้น บันทึกที่มีความยาวเพียงสองหน้านี้เป็นแนวคิดที่มีการวิเคราะห์และต่อยอดมาจากสิ่งที่แวนเฮลมงได้เสนอไว้ประกอบไปด้วยสาเหตุและรูปแบบขององค์การแพร่ระบาด รวมถึงระบุอาการและการระบุตัวตน ตลอดจนใบสั่งยาสำหรับการหลีกเลี่ยงโรคระบาด หรือข้อแนะนำที่ว่าควรเลี่ยงสถานที่ซึ่งเคยมีการติดเชื้อ ก็ปรากฏอยู่ในบันทึกของนิวตันด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตในบางกรณีเช่นข้อมูลกรณีของชายผู้หนึ่งที่สัมผัส กระดาษที่ติดเชื้อจากนั้นเขารู้สึกเจ็บปวดเหมือนเข็มตำโดยทันที ต่อมาเกิดแผลเน่าเปื่อยขึ้นที่บริเวณนิ้วชี้ และสองวันหลังจากนั้นเขาเสียชีวิตลง แต่เนื้อหาส่วนที่สำคัญและน่าสนใจคือ แนวคิดการรักษาผู้ป่วยด้วยยาที่เขาคิดค้นขึ้นเอง มีส่วนประกอบของคางคกและอาเจียนของคางคก ไอแซค นิวตันบันทึกไว้ว่า วิธีการรักษาที่ดีที่สุดจับคางคกมัดขาห้อยไว้ที่ปล่องไฟเป็นเวลาสามวัน โดยห้อยส่วนหัวของคางคกลงมันจะอาเจียนออกมาเป็นเศษดินที่ปะปนอยู่กับซากของแมลงหลายชนิด จากนั้นเมื่อมันตาย ผสมคางคกสภาพที่บดเป็นผงแล้วกับสิ่งปฏิกูลของมันจนได้เป็นยาจำนวนหนึ่งให้ใช้ทาในบริเวณที่เกิดอาการของกาฬโรค เพื่อขับโรคติดต่อและดูดพิษออก แม้ว่าแนวคิดวิธีการรักษาผู้ป่วยวัณโรคของนิวตันดูแปลกประหลาด และไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ในปัจจุบัน แต่หากย้อนกลับไปในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด แนวคิดนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นเรื่องที่เกินเลยไปนัก ตามการให้ข้อมูลของเอลิซาเบธ แบรนเดอร์ เอลิซาเบธ แบรนเดอร์ บรรณารักษ์ประจำห้องสมุดทางการแพทย์เบเกอร์ไรท์ที่กล่าวว่า พวกเรามักจะเชื่อมโยงเขาเข้ากับความเป็นวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่มีความก้าวหน้า แต่เมื่อตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ เส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ กับไสยศาสตร์นั้นพร่ามัวมาก แบรนเดอร์ยังระบุอีกว่าแนวคิดการรักษาผู้ป่วยด้วยคางคกที่นิวตันนำมาจากแวนเฮลมงนั้นก็เป็นแนวคิดที่มาจากพาราเซลซัสแพทย์ชาวสวิสที่อาศัยอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก อีกทีโดยแนวคิดของพาราเซลซัสเชื่อว่า โรคระบาดเกิดจากความแปรปรวนของดวงดาวในร่างกาย และการสวมใส่เครื่องรางของขลัง จะช่วยขัดขวางการเชื่อมต่อที่เป็นภัยระหว่างร่างกายกับดวงดาวได้ โดยแบรนเดอร์กล่าวว่าแม้ในปัจจุบันอาจจะไม่มีคนเชื่อแนวคิดนี้แล้ว แต่มันก็ดูสมเหตุสมผลในช่วงต้นของยุคใหม่ โดยนิวตันอยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านนี้ ซึ่งองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์อยู่ในความเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นมาก ทั้งนี้เอกสารฉบับดังกล่าวถูกประมูลไปด้วยราคา แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สองจุดหก ล้านบาทคำนวณจากอัตราค่าเงินใน ยี่สิบเจ็ด กรัมค สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อปีคศ สองพันยี่สิบ